ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวบอนไซทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับ NUTวาซาบิบอนไซนะครับ จะมาอัปเดตเจ้าต้นมะขามนะครับเพาะเมล็ด หลังจาก นำมาลงดินไว้นะครับ ตอนนี้อายุครบ1ปีแล้ว นะครับ จะมาดูซิว่า เป็นอย่างไรกันบ้าง ดูจากสภาพต้นแล้วนะครับ โตค่อนข้างช้านะครับ เหมือนดินไม่ค่อยจะดี อันนี้ก็ดัดลวดจัดทรงไว้นะครับ นี่เจ้าต้นนี้นะครับจำกันได้ไหมเอ่ย เป็นเจ้ามะขามรวมร่างนะครับ อันนี้ทรงแต่ละต้นนะครับ เหลืออยู่9ต้นนะครับ ดูต้นสุดท้ายอันนี้ อันนี้ก็ ทำการตัดทดนะครับ แล้วก็ เข้าลวดไว้ ครับก็ มีประมาณนี้ครับ อายุครบ1ปี ลงดินไว้ก็กะว่าสัก3ปีเดี๋ยวจะ มาขุดขึ้นไป สร้างบอนไซต่อนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ